สวัสดีค่ะ เรามาสรุปข้อสำคัญสำคัญของกลไกการเกิดปฏิกิริยาการแทนที่แบบ SN วัน กันนะคะ SN วัน นะคะ เป็นปฏิกิริยาการแทนที่ด้วยกลไกรูปแบบหนึ่งที่มีกลไกหรือ mechanism นะคะ สอง step ด้วยกัน แตกต่างจาก SN ทู ซึ่งมีแค่ หนึ่ง step นะคะ โดยที่ step แรกนะคะ พันธะระหว่างคาร์บอนกับ leaving group จะแตกออกนะคะ ได้เป็นคาร์โบแคไทออนก่อน หลังจากนั้นเนี่ย นิวคลีโอไฟล์นะคะ leaving group หลุดออก หลังจากนั้นนิวคลีโอไฟล์สมมุติว่าเป็น OH นะคะ ลบก็จะเข้าชนที่คาร์โบแคไทออนได้เป็นผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะนี่ก็คือกลไกแบบ SN วัน มี สอง ขั้นนะคะ ขั้นที่ หนึ่ง leaving group หลุด ขั้นที่ สอง นิวคลีโอไฟล์เข้าชนที่คาร์โบแคไทออนค่ะ นี่คือข้อแรกนะคะ ข้อ สอง ก็คือกลไกนี้มีลำอันดับของปฏิกิริยาหรือ reaction order นะคะ เป็นปฏิกิริยาอันดับ หนึ่ง ค่ะ หรือ first order นั่นเองค่ะ โดยที่เราพบว่าอัตราเร็วของการเกิดนะคะ จะขึ้นอยู่กับขั้นที่ช้ากว่าคือขั้นแรกนะคะ ขั้นแรกเนี่ยคือขั้นช้านะคะ ขั้นที่สองจะเร็วเนาะ ฉะนั้นอัตราเร็วก็จะขึ้นอยู่กับขั้นขั้นที่ช้าก็คือขั้นแรก ซึ่งมีสารตั้งต้นอยู่ตัวเดียว หนึ่งตัว ก็เลยเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งนะคะ ข้อ สาม stereochemistry นะคะ ของกลไกแบบ SN วัน เนี่ย เราจะได้ผลิตภัณฑ์แบบกลับด้านนะคะ หรือ inversion เนี่ย มากกว่าแบบคงที่หรือ retention เสมอนะคะ ถึงแม้ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย สองตัวนี้ควรจะได้แบบ ห้าสิบห้าสิบ เป็น racemic mixture แต่เราพบว่ายังไงก็ตาม inversion ก็จะได้มากกว่า retention เสมอ เหตุผลก็เพราะว่า leaving group นะคะ มันจะสร้าง ion pair กับ carbocation นะคะทำให้ทำให้ nucleophile เนี่ยเข้าด้านตรงข้ามนะคะ ด้านด้านตรงข้ามกับที่ leaving group อยู่นะคะ เสมอเราก็เลยจะได้ stereo แบบกลับด้านเป็นผลิตภัณฑ์หลักนะคะ ข้อ สี่ ก็คือสารตั้งต้นค่ะ สารตั้งต้นที่จะเกิด SN วัน ได้ดีเนี่ยจะต้องเป็นสารตั้งต้นที่มีความเกะกะมากนะคะ เพราะความเกะกะมากแสดงถึงการมีหมู่ที่มาเกาะอยู่มากทำให้คาร์โบแคไทออนเนี่ยเสถียรมากกว่านะคะ เรียงลำดับความเกะกะก็คือ tertiary นะคะ ก็จะเกะกะมากกว่า secondary primary และก็ methyl นะคะ โดยที่เราพบว่า คาร์โบแคตไอออนแบบพิเศษนะคะ ก็คือ secondary benzylic หรือ secondary allylic เนี่ย ก็จะมีความเสถียรประมาณกับ tertiary ในขณะที่ primary benzylic กับ primary allylic เนี่ย ก็จะมีความเสถียรประมาณเดียวกับ secondary เนื่องจาก สอง ตัวนี้จะเกิด resonance ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือ nucleophile ค่ะ nucleophile ไม่ค่อยมีผลกับ เอส เอ็น วัน เท่าไหร่ เพราะว่าขั้นที่มันช้าของ เอส เอ็น วัน คือขั้นที่ leaving group หลุด ดังนั้นเนี่ย เราจะใช้ nucleophile เป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นลบหรือไม่เป็นลบก็ได้นะคะ ก็คือมันไม่มีผลต่ออัตราเร็วของปฏิกิริยาเลย ตัวอย่างเช่นถ้าเราจะใช้ โอ เอช หรือน้ำเนี่ย ก็เท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น nucleophile ลบหรือ nucleophile แบบเป็นกลางก็เกิดปฏิกิริยา เอส เอ็น วัน ได้นะคะ ข้อ หก ก็คือ leaving group ค่ะ leaving group ค่อนข้างสำคัญกับ เอส เอ็น วัน เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนแรกที่เกิดปฏิกิริยาคือขั้นที่ leaving group หลุด ดังนั้นเนี่ยถ้า leaving group หลุดง่ายๆ ก็จะเกิดเกิด เอส เอ็น วัน ได้ดีค่ะ เช่นเดียวกันกับ เอส เอ็น ทู เนาะ เอส เอ็น ทู ก็ต้องการ leaving group ที่หลุดดีๆเหมือนกันนะคะ ลำดับของ leaving group ที่หลุดได้ดีๆก็ โอ ที เอส นะคะ พวกฮาโลเจนทั้งหลาย ไอโอไดด์ คลอไรด์ โบรไมด์นะคะ ฟลูออไรด์ก็จะรั้งท้ายหน่อย แล้วก็ โอ เอช ก็จะหลุดยากหน่อยนะคะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของ solvent ค่ะ solvent เราสามารถที่จะใช้ solvent อะไรก็ได้ที่มีขั้วนะคะ เราจะใช้ solvent ที่มีขั้วเท่านั้น เพราะว่า solvent ที่มีขั้วเนี่ยจะช่วยละลายหรือทำทำให้สารที่เรามีขั้วก็คือคาร์โบแคตไอออนของเราเนี่ยมีขั้วละลายอยู่ได้นะคะ ได้แล้วก็เกิดปฏิกิริยาได้ดี เพราะฉะนั้น solvent ที่มีขั้วทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำเอทานอลเมทานอลซึ่งเป็น polar protic เนี่ยก็สามารถจะเกิดใช้ในการเกิด เอส เอ็น วัน ได้ หรือจะเป็นพวก polar aprotic ดี ซี เอ็ม ที เอช เอฟ ก็หรือตัวอื่นก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันขอให้มีขั้วนะคะ นี่ก็คือสรุปของกลไกแบบ เอส เอ็น วัน ค่ะ ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้เรียงลำดับความว่องไวในการเกิด เอส เอ็น วัน เนี่ยข้อที่หนึ่งนะคะ เอ บี ซี จะเห็นได้ว่าสารสามตัวนี้มีโครงสร้างที่แตกต่างกันเนาะ เป็นสารตั้งต้นนะคะ เราก็จะมาดูว่าใครจะเกิด เอส เอ็น วัน ได้ดีกว่ากัน สารตั้งต้นที่เกิด เอส เอ็น วัน ได้ดี ก็คือต้องเกะกะ มากเนาะ อ่า A ก่อนเริ่มจาก A นะคะ คาร์บอนตัวนี้นะคะต่ออยู่กับ คาร์บอนหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าเป็น primary แบบพิเศษเนื่องจากต่อกับวงเบนซีนก็เป็น primary แบบ benzylic นะคะ สาร B ค่ะ คาร์บอนต่ออยู่กับคาร์บอนสองตัวนะคะ แต่ว่าเป็น secondary แบบพิเศษก็คือ secondary benzylic ค่ะ ในขณะที่สาร C นะคะ สาร C คาร์บอนตัวนี้ต่ออยู่กับคาร์บอนแค่ตัวเดียว ดูเหมือนจะเกะกะมาก แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นแค่ primary ธรรมดานั่นเองนะคะ เมื่อเรียงลำดับความเกะกะและความเสถียรนะคะ สองตัวประกอบคู่กันเราก็จะได้ว่าตัวที่เกะกะมากที่สุดก็คือ B นะคะ รองลงมาก็คือ A แล้วก็เกะกะน้อยที่สุดก็คือ C นั่นเองนะคะ ข้อสองค่ะ ข้อสอง สารตั้งต้นทั้งสามตัวเป็น สารตั้งต้นแบบ primary ดูนะคะ ช่วยกันดู คาร์บอนต่ออยู่กับคาร์บอนตัวเดียวเป็น primary allylic ทั้งหมดนะคะ จุดที่ต่างกันก็คือหมู่ leaving group นะคะ ดังนั้นถ้าเรียงลำดับการหมู่ที่หลุดได้ดีเนาะ SN วัน ก็ต้องการ leaving group ที่หลุด leaving group ที่หลุดง่าย ตัวที่หลุดได้ดีที่สุดก็ต้องเป็น โอ ที เอช ข้อ C นะคะ รองลงมา ก็คือ B แล้วก็หลุดยากสุดก็คือ A โอ เอช ข้อสามนะคะ A กับ B ใช้สารต้นตัวเดียวกันนะคะ ต่างกันที่ nucleophile นะคะ ตัวข้อ A ใช้ nucleophile เป็น ลบนะคะ ในขณะที่ข้อ B ใช้ nucleophile เป็นเอทานอลธรรมดานะคะ เมื่อเปรียบเทียบกันพบว่าถ้าสองตัวนี้เกิดผ่านกลไกแบบ SN วัน เราจะได้ว่า A และ B เนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาได้พอๆกันเลย เพราะว่า nucleophile นั้น ไม่ว่าจะเป็น nucleophile แบบธรรมดาหรือ nucleophile แบบลบก็จะเกิด SN วัน ได้เท่าเทียมกัน ไม่ไม่มีผลต่ออัตราเร็วนะคะ อันนี้เป็น nucleophile แบบลบเนาะ อันนี้เป็น nucleophile แบบธรรมดา ข้อ C ให้เปรียบเทียบระหว่าง A กับ B ซึ่งใช้ solvent ต่างกันค่ะ A ใช้ ที เอช เอฟ ซึ่งเป็น polar solvent ค่ะ ในขณะที่ B ใช้เฮกเซน เฮกเซนไฮโดรคาร์บอนเนาะ เป็น non polar solvent นะคะ ดังนั้น SN วัน จะเกิดได้ดีเนี่ย ต้องเกิดใน solvent ที่มีขั้วหรือ polar solvent ดังนั้น A ก็จะเกิดได้ ดีกว่า B นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง แล้วก็สรุปของการเกิดปฏิกิริยาการแทนที่ด้วย nucleophile ด้วยกลไกแบบ SN วัน ค่ะ